ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเจ้เอี้ยงนะครับผมมารับชมรับฟังแนวทาง เจ้เอี้ยงนะฮะเลขสูตรนะครับวันนี้เจ้เอี้ยงจะ ตัด ออกให้นะครับผมคือทุนน้อยห้ามพลาดนะครับ สำหรับเจ้เอี้ยงนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของเจ้เอี้ยงครับผม
ต่องวดเนาะ
ครับ
เขาก็เฮ็ดสูตรลงมาแล้วเขาก็มาจับเอาตามสูตร มันจะมีสี่ตัวตามสูตร อ่าที่ที่เน้นๆที่ออกง่ายๆแต่ว่าเขามาฝัน เขามาฝันวานเขาไปสระผม สระผมออกมาน่ะขี้หัวออกหลายหลายเต็มน้ำมือน่ะแม่
อืม
ว้ายขี้หัวยังมาออกหลายโพดแท้นะแต่แล้วว่าเก้าออกมาเขาได้เฮงหลายเต็มมิ้นมือเอางายมือขึ้นมาเบิ่งจะกระเต็ม
ครับ
เหมือนเหมือนขี้ไข่น้ำเนี่ย
อืม
อืม
ก็เลยว่า
หลังจากเสี่ยงเลขฝันว่าได้สาหัว
บ่อ่าบ่ได้เสียงเด้แต่ว่าเขาปล่อยสูตรออกไปแล้วนะ
โอ้ปล่อยสูตรออกไปแล้วเขาฝัน
แม่น เอาเอาก็เลยฝัน เขาก็เลยว่าหัวน่ะมันก็หาเขาเคยเขาเคยฝันจังซี่หัวมันเป็นหายแล้วนะ
ครับ
สิเป็นหนึ่งห้าบ่หรือว่าเป็นจั่งใดบ่แต่ว่าเขาหั้งมักหลักห้าเขาก็เลยมาอยากมาเน้น ให้ เอฟ ซี ว่า ขอเป็นติดห้าได้บ่สำหรับ สำหรับผู้บ่มักหลายมักบ่มักหมดขอเป็นติดห้าก็ยังเจ็ดห้าหนึ่งห้าแปดห้าสองห้าห้าเก้าเนี่ยทีนี้ห้าตัวเดียว
อืม
อืม
เนี่ย
ตามสูตรเนาะค่ะ
จ้าตามสูตรเอาตาหลักห้ามา แต่ว่าผู้สิซื้อสิซื้อหมดก็ซื้อหมดอยู่แล้วนะกะกะหมดกะวางไปเลยก็บ่เป็นหยังจ้ะ
ครับ
เพื่อ
สำหรับผู้ผู้ว่าอยากเน้น
ค่ะ
เอออยากเน้นต่อก็เลยว่าเอามาเน้นห้า เอามาเน้นห้าให้จ้ะว่า หลักห้ากับเขาก็เลยมาวางให้ เขาก็มาวางให้ว่าเบิ่งง่ายๆจ้าเนี่ย มันสิมาแบบนี้อ่าวิ่งมันสิวิ่งเจ็ดกับเก้าเนาะเนี่ยอันนี้ละจ้าเดียวกันเด้อจ้านะวิ่งเจ็ดกับเก้านี่แหละเจ็ดกับเก้า แต่ว่ามันมีห้ามามีห้ามาจับใส่ เขาก็เลยให้เป็นเจ็ดห้าเก้าห้า แต่ว่าให้ซื้อต่ำต่ำห้า
นี่ โอ้วิ่งวิ่งรักหาเลย
หลักห้าที่เขามี อ่าห้านี่เป็นตัวมาเสียบ ตัวมาเสียบที่วิ่งเจ็ดกับเก้า คือเก่าเพราะว่าต่ำสูตรมันก็วิ่งเจ็ดกับเก้าอยู่แล้ว เอาหามาเสียบ
คือเลขเลขสิติดหาบ่ค่ะ
แม่นเขาคิดว่าเลขสิติดห้า
อืม
นี่แหละเขาว่าเลขติดห้ามันแต่ว่าคันสำหรับผู้บ่บ่ไปไล่หลังอื่นเอาเป็นห้าก็ได้ห้ามีห้าตัวหรือว่าสิเน้นเอาไปหมดแล้วสิไปเน้นแค่หลักห้าก็ได้
อืม
มันก็จะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้า
มันเป็นเจ็ดห้าเจ็ดเก้าโอ้เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าที่จริงก็เอาไล่ลงมาเป็นเก้าห้าเจ็ดห้าแบบนี้แหละ
อืมค่ะ
แต่ว่าเลขอันเลขอันผู้เพิ่นฝันแปดห้านี่ก็ก็บ่อยากทิ้งที่เพิ่นว่าขันห้าขันแปดที่แรกนะ
ครับ
คันเพิ่นมาต่องวดแล้วก็คือแล้วแล้วเพิ่นสิบ่มาอีกเลยจักเที่ยก็คือเป็นแปดติดไว้ทุกคนบ่
อืม เอาเลยคือขันหาขันแปดนี่
แม่นตั้งแต่เขาบอก
ผู้ใดฝันค่ะ
อ่ากับผู้ผู้พ่อบ้านเพิ่นฝัน
พ่อบ้านพ่อบ้านนะครับเนาะ
โอ้ขันหาขันแปด
อ่า แม่นเพิ่นฝันตั้งแต่แรกแล้วเขาเฮ็ดตองวดบ่มาอย่าลืมเด้อขันห้าขันแปดนี่ก็เป็นห้ามันมีห้าคือจังเขาฝันเนี่ยนะติดห้าติดห้าที่เขาฝันไปละเลขมาติดห้าเขาก็เลยว่าเลขห้าเขาก็บ่หลายตัวก็มีแค่ห้าตัวก็บ่หนักห้าตัวแล้วเนาะก็บ่แม่นว่าเอาหลายคนละใบสองใบก็ได้เอาคนละใบนี่ล่ะพอได้รุ่น <laughs> บ่ซื้อให้รวยแต่ซื้อพอให้ได้อยู่
ค่ะมีหา ค่ะ
<laughs>
เพื่อว่าเลขเจ้เอี้ยงนี่ต้องกลับบ่ค่ะ
เอ่อเลขส่วนมากแล้วเขาเขาซื้อไปหมดนี่เขาสิบ่กลับเขาสิมากลับเอาเฉพาะที่เขาเขาแบบว่ามันออก
บ่กลับ เขามักบ่
อ่าแม่นแม่นมามักเอาที่สูตรเขาจับออกสูตรเน้นๆนะจ๊ะ
เจ้เอี้ยงซื้อแบบนี้
แม่นแล้วบัดนี้
ซื้อหมด ซื้อหมดทุกตัวเลยบ่ค่ะ
แม่นเขาวางเขาวางเมื่อสุโต
อ๋อ
เอ่อสำหรับคุณบ่ผู้ใดทุนบ่หลายว่ามันเสี่ยงว่ามันเขาบนเขาล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามันเสี่ยงเขาก็เอาไปซะผู้ละใบก็ได้หรือว่าผู้ละพอใดก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ผู้สิเอาเอาแน่เอาน้อยก็ได้บ่ได้ว่าไล่ไล่ไล่ไปมันก็บ่หลายตัวได้มันตัวใหญ่ซื่อๆคันเฮ็ดตัวน้อยลงมาแล้วก็มีแค่เนี้ยน้อยๆ
อืมเราเขียนตัวใหญ่
<laughs> อ่า
เราเอาตามหลัก
แม่นแต่ว่ามาเน้นให้มาเน้นห้าซื่อๆว่าสำหรับผู้วิ่งก็วิ่งวิ่งเจ็ดกับเก้านั่นแหละ
เรามักหลักใด
วิ่งเจ็ดกับเก้า
แต่ว่าแปดกับห้านี่เขาเอามาเสียบเขาเอามาเสียบเป็นเป็นตัวเสียบไม่เฉยแบบว่าเก้าห้าอ่าเจ็ดห้าเจ็ดแปดจังซั่นน่ะจ้ะ
อันวิ่งวิ่งเจ็ดกับเก้า
เก้าแปดนั่นนะ แม่นตัวหลักมันเจ็ดกับเก้าอยู่แล้ว อ่าตัวหลักมันเจ็ดกับเก้าอยู่แล้ว
อืม
ทิ้งบ่ได้แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นทะแยงที่ บางคนมันก็เข้าใจง่าย
อืมครับ
แม่นคันให้เพราะว่ามันมีมันมันกระเด็นมีแค่สี่ตัวมีเจ็ดมีแปดมีเก้าแล้วก็มีห้ามีสี่ตัวในหลักที่เด่นแมนมันก็มีแค่นี้นะมีสี่ตัวแค่นี้แต่ว่าคันเฮ็ดทั้งนี้คนก็สิเข้าใจง่าย
ที่เด่นใช่ไหมครับ อืม
อ่าเก้าห้า อ่าเก้าแปด เจ็ดแปดเจ็ดห้า
ครับ
ก็มีเท่านี้จ้ะ
อืม
ที่เด่นเด่นกะเด่นแบบนี้กะกลับออก
ครับผม
จ้ะ ที่เด่นเด่นที่เอามา อันนึงนี่มาบอเขาก็บ่รู้วันมันมันสิมาหลักร้อยหรือมันสิมาหลัก <laughs> เหมือนเขาให้ว่าหกแปดมาหั่นละเนาะหกแปดมันก็ไปเอาหนึ่งมาเสียบกลางๆให้เป็นหกหนึ่งแปดจ้ะ
อืม
อืม
<laughs> วันนี้ มี เอฟ ซี ว่าผู้หนึ่งเอาเพิ่นมามาว่าว่าการเล่นดับให้ได้เพิ่นอยากได้เบิด
อ๋อเจะ เจ้เอี้ยงจะตัดให้เหรอครับผม
อ่าตัดเลขดำให้
ไม่กดไม่ค่อยอ่ะ
ตัดเลขดับออกให้
โอ้ย
ตัวที่เขา
ผู้ใดมาถือกล้องไป
ขีด ตัวที่เขาขีดออกคือคือเป็นเลขดับอันนี้ดับล่าง
ดับล่าง
อ่าตัวใดที่เขาบ่ขีดก็คือจังบ่ดับ คือตัดออกสำหรับผู้ทุนหน่อยบ่ตัดลงออกบ่อยากซื้อหลายเอาตัวดับออกให้แน่เว้ยกะเขาก็ออกให้
โอ้เจ้เอี้ยงตัดให้แล้วใช่ไหมครับ
แม่นตัดตัวดับออกให้ ที่บ่มา ส่วนมากอาจารย์ที่เขาเอามาตัดนี่กะกะโอเคอยู่เด้ <laughs> แต่ว่าศูนย์หนึ่งเราหลุดอยู่ได้พันเพราะว่าผู้ใดก็ตั้งดับเนาะ
อืม
<laughs> ศูนย์หนึ่ง
อืมบาดนี้เจ๊
แต่ว่าบนได้ปะนะดับบนได้ปะนะ
ดับบน
ดับบนกับมันเป็นสูตรเดียวกันเลยนะจ้าเพียงแต่ว่าเขายกตัวนี้มาเป็นรางอ่าอันยกมาเป็นตัวนี้มาเป็นบนซื่อๆ กับตัวเดียวกันจ้าเพียงแต่ว่ามันจะดับตัวใดมันจะดับบ่คือกัน ดับบนนี่เจ็ดสองสิดับแต่ว่าสองเจ็ดบ่ดับ
โอ
อืม้
สองเจ็ดบ่ดับแต่เจ็ดสองดับ
แมน อ่าซื้อซื้อเจ็ดสองเจ็ด อ่ามาเป็นสิบสองกระดับ
อืม
มาให้แปดเก้าดับ
อืม
แปดเก้าเก้าแปดนี่จ้ะ
ตัวที่ขาออกนี่เลขดับบ่ค่ะ
แมน แปดเก้าเก้าแปดตัวนั้นดับ
คือเราตัดออกจากชุดใหญ่ใช่ไหมเจ๊
ใช่ใช่ชุดใหญ่นะชุดใหญ่เพียงแต่ตัดอ้อกให้นี่เป็นบนเป็นล่างสำหรับผู้ผู้คนสีเอาว่ามันสีดับว่าตัวเดียวกัน
โอ ครับ
แล้วก็ห้าสองแต่ว่าสองห้าบ่ดับเด้ ก็เก้าสองในสองเก้าไม่ดับแต่มาเก้าสองดับ
อืม
สำหรับคนทุนน้อย
ใช่ สำหรับผู้ทุนหน่อยแบบว่าโอ้อยากเอาตัวดับออกในเว้ยประหยัดทุนลงไปอีกนิดนึง
ครับ
อ๋อ
นะ อันที่ว่าตัวละร้อยละร้อยก็ตัดออกไปสี่ร้อย
อืมอืม
แต่ว่าผู้ใดเสียดายว่าโอ้บ่ตัดออกแค่นี้นึงก็เอาไปเลยแต่ว่าเป็นเนี้ย
ค่ะ
ก็เสี่ยงไปน้ำกัน
แต่ว่าอั่นย้ำความฝันเจ้เอี้ยงอีกแน่ค่ะจักรอบแน่ค่ะฝันว่าจังใดก็ค่ะจังค่อยว่าเลขสอบเลขหา
อ่า อ่าหาแล้วมาติดแน่นอนแหละ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นหนอนถ้าเราสระผมแล้วเป็นหนอนออกมันสิเป็นหนึ่งอยู่เดะหลักหนึ่งอยู่เดะ
อืม
อันนี้บ่แม่นหนอน
อันนี้บ่แม่นหนอนเป็นขี้หัว
แม่นเป็นขี้หัว
อืมขี้หัว
หัวเราก็เลยเอาว่าหัวเลยมันก็ขี้หัวหัวก็เป็นห้าอยู่แล้วเราก็เลยมาอั่นเน้นเอาหลักห้าเรานี่ล่ะมีห้าตัวนี่ล่ะ
อืม
ที่เจเน้นก็มีเจ็ดห้าหนึ่งห้าแปดห้า
แม่น
ห้าสองห้าเก้า
แม่น
ค่ะ
ครับผม
คือเลขเจ้มัก
แต่ว่าในห้าตัวนี้สำหรับผู้ว่ามันหลายตัวตัดไปเลยเป็นเจ็ดห้ากับสิบห้าจ้ะคิดไปรถเอามักนี่แหละ
หนึ่งห้ากับเจ็ดห้า
แต่ว่าห้าตัวมันก็บ่หลายเนาะคันตัดออกตัวใดตัวหนึ่งก็พากันเสียดายเด้
อืมกลับบ่ค่ะเลขชุดนี้
อ่าอันหมดชุดนี้เราบ่กลับแต่ถ้าเรากลับเราก็มากลับแค่ห้าตัวนี้แหละ
อืมหาตัวนี้กลับได้
แม่นคือคือเป็นตัวเน้นเรากลับเอา
ค่ะ
ก็มีเจ็ดห้าหนึ่งห้าเนี่ยนะครับเนาะ
แม่น จ้ะหลักห้าเนี่ย
คือเจ้เอี้ยงฝันก็เลยมักหลักหา
แม่น
แต่ก็มักน้ำอยู่ค่ะเจ้เอี้ยงมักหนึ่งหานะมักน้ำอยู่คือเอาเอาตาม เอฟ ซี มักเด้อค่ะเด้อมักหลักใจเฮาก็ไล่หลักเจ้เอี้ยงเพิ่นไล่หลักมาให้นะคะ
แม่นแม่นเด้อแม่นแม่น แม่น อ่าเรามีหลักของเราอยู่แล้วคือเจ็ดกับเก้าแต่ว่าเรามาฝันเสริมมาห้านี่เราเอาต้องมาห้ามาเสียบมันต้องเป็นเน้นมาเอามาใส่กับหลักอันอ่าหลักเด่นของเรา
แต่เมื่อนี้ก็สรุปตัวเลขที่เจ้เอี้ยงเพิ่นมักว่าเพิ่นมักหลักหา
จ้ะ
ค่ะพี่น้องกับพิจารณากันอยากตามก็ได้คันเฮาบ่มักก็ผ่านค่ะคือ
แม่นแม่น
เพิ่นก็เป็นแนวทาง
จ้ะ
เจ้เอี้ยงฝันเด็กสาหัวเพิ่นได้มักเลขหาพี่น้องเพิ่นก็เน้นมาหลักๆคือหลักหานี่ล่ะพี่น้องค่ะเลขติดหานี่คือเจ็ดหาหนึ่งหาแปดหาห้าสองห้าเก้านะคะคือหลักๆที่เจ้เอี้ยงเพิ่นเน้น
แม่น จ้ะ อ่าเราก็สิบ่ซื้อนอกสูตรเราไปซื้อในสูตรนี่ล่ะมีห้าตัวนี่ล่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้เอี้ยงนะครับผมเลขสูตรนะฮะเลขสูตรเลข ตัด ตัดบนตัดล่างนะครับเลขดับนะครับเป็นตัวเลขที่เจ้เอี้ยงเน้นให้นะครับผมวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ไม่แน่ใจนะครับเนาะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมช่องโอปอพารวยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ